สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการติดตั้งและประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม PC Building Simulator นะครับ ขั้นตอนการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ในโปรแกรม PC Building Simulator จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูในโปรแกรม PC Building Simulator ครับ แต่ก่อนจะเราจะไปประกอบนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าส่วนประกอบที่เราจะประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกนะครับก็คือ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู หรือที่เขาที่เรารู้จักชื่อเต็มในว่า Central Processor Unit นะครับ เป็นฮาร์ดแวร์ชนิดหนึ่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของของของคุณมีปฏิสัมพันธ์กับแอปพลิเคชันและโปรแกรมต่างๆ ที่ติดตั้งไว้ ซี พี ยู จะตีความสำคัญคำสั่งของโปรแกรมและสร้างผลลัพธ์ตามที่คุณทำให้ใช้งานอินเทอร์เฟซในขณะที่คุณมาใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ครับ ครับอันที่สองครับเมมบอร์ดนะครับเมมบอร์ดคือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีส่วนสำคัญมากของคอมพิวเตอร์ เป็นแผงวงจรหลักที่คอยสั่งการให้อุปกรณ์ต่างๆ ที่เชื่อมต่อทำงานตามคำสั่งนะครับ ต่อไปนะครับคือ heat sink heat sink คือแผงระบายความร้อนนะครับในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นชิ้นส่วนที่ทำหน้าที่ลดความร้อนของอุณหภูมิอุณหภูมิความร้อนของอุปกรณ์นะครับ ส่วนรูปที่ครูยกตัวอย่างให้ก็คือ heat sink ของ ซี พี ยู ครับ คือ heat sink ระบายความร้อนของ ซี พี ยู นั่นเองครับ แรม นะครับ แรม ย่อมาจาก Random Access Memory ครับ เป็นหน่วยความจำสำหรับเก็บข้อมูลชั่วคราว โดยเมื่อมีการเปิดใช้งานหรือโปรแกรมแอปใด ๆ ระบบจะดึงข้อมูลส่วนที่จำเป็นมาเก็บไว้ในแรมนะครับ เพื่อสามารถอ่านและเขียนข้อมูลได้รวดเร็วนะครับ แต่แรมเวลาปิดเครื่องข้อมูลที่บันทึกไว้ก็จะหายนะครับ Storage นะครับ Storage ก็คืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล หมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับจัดเก็บข้อมูล โปรแกรมคำสั่งและสารสนเทศต่างๆ ไว้อย่างถาวร เพื่อสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้าได้ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็หน่วยความจำสำรอง Secondary Storage นะครับ ต่อไปครับ power supply ครับ power supply ก็หรืออีกชื่อก็คือแหล่งสำแหล่งจ่ายไฟสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ หรือ power supply เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างมากต่ออุปกรณ์เกือบทุกตัวในระบบคอมพิวเตอร์ power supply ครับจะเป็นอุปกรณ์ที่จ่ายไฟจากตัวเองไปให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปครับ Display Card การ์ดแสดงผล หรือจะเป็นการ์ดจอหรือวิดีโอการ์ดนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่รับข้อมูลที่เกี่ยวกับการแสดงผลจากหน่วยความจำมาคำนวณและประมวลผลจากนั้นจึงส่งข้อมูลในรูปแบบสัญญาณเพื่อนำไปแสดงผลไปยังอุปกรณ์แสดงผลนะครับ เคสนะครับ หรือตัวถังหรือตัวกล่องคอมพิวเตอร์หลายคนจะเรียกสิ่งนี้ว่า ซี พี ยู เนื่องจากเข้าใจผิด สำหรับเคสนั้นใช้สำหรับบรรจุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลัง หลักของอุปของคอมพิวเตอร์เอาไว้ในข้างในนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดโปรแกรม พี ซี Building Simulator นะครับ ให้นักเรียนดับเบิลคลิกไอคอนหน้าเดสก์ท็อปได้เลยครับ และจะขึ้นจะเข้าหน้าโปรแกรมครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ หน้าโปรแกรม พี ซี Building Simulator นะครับ ครับ โปรแกรม พี ซี Building Simulator นะครับ เป็นโปรแกรม ที่มี license นะครับ ไม่ใช่โปรแกรม freeware นะครับ สามารถซื้อได้ บนแพลตฟอร์ม Steam และ Epic Games นะครับ ครับ เอ่อ พี ซี Building Simulator ครับ ก็ ถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือเป็นเกมประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งในหมวดแรกนะครับจะเป็นหมวดเนื้อเรื่อง อันนี้จะเป็น eSport ดี ซี ก็ ดี แอล ซี จะเป็นล็อกครับ แล้วก็ ไอ ที Expansion นะครับ จะเป็นเอ่อ มันก็จำลอง การเป็นธุรกิจ ไอ ที นะครับ แล้วก็ก็ไอ How to build a พี ซี นะครับ จะเป็นการเอ่อ ไอ tutorial นะครับ ในการประกอบคอม แล้วก็ Free Build ครับ จะเป็นการประกอบคอมอิสระครับวันนี้จะเข้าในโหมด Free Building นะครับ ของนักเรียนก็จะมีเฉพาะ New Game นะครับ แต่ของครูจะมี Continue Load Game และ New Game นะครับ ให้กดที่ New Game นะครับ แล้วก็กด Yes นะครับของนักเรียนน่าจะไม่น่าจะไม่มีครับ เพราะนักเรียน New Game ครั้งแรกจะไม่มีกด Continue นะครับ อันนี้ครับจะเป็นการเลือก เวิร์กช็อปที่เราจะ อยู่นะครับ จะมีเวิร์กช็อปอันแรกอันเดียวครับ จากที่ที่ไม่ได้ที่ปลดล็อกอยู่ครับ ให้เข้าไปเลยครับ แล้วก็กด Escape ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็กด Continue ได้เลยครับ นักเรียน อ่า เราจะอยู่ใน ห้องที่เราเลือกไว้เมื่อกี้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามนำเคสมาวางบนโต๊ะนะครับ เคสจะอยู่เอ่อเราเกิดมาเราจะอยู่แบบนี้เคสจะอยู่ตู้ด้านหลังนะครับให้คลิกนะครับ แล้วเลือก เคสนะครับ เคสจะมีหลายแบบนะครับ จะมี จะมีลักษณะ ขนาดเมมบอร์ดที่จะใส่ได้ ตาม เคส ที่มันบอกนะครับอย่างเช่น ตัวสีขาวตัวนี้จะเมมบอร์ดที่ใส่ได้คือ Mini ไอ ที เอ็กซ์ Micro เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ เอส เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ อี เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ในนี้เราจะเลือกเมมบอร์ดเคสตัว ขอครูเลือกแป๊บนะครับนักเรียน ครูจะเลือกตัวนี้ครับ Aston ดี เอฟ ห้าร้อย นะครับนักเรียน แล้วก็นำมาวางบนโต๊ะได้เลยครับ แล้วก็ ให้คลิกเลือกเคสนะครับ ให้ให้คลิก ให้คลิกคลิกไปเลยแล้วก็มาที่มือหนึ่งแล้วเอาไปวางที่โต๊ะนะครับ ขั้นตอนที่สี่ถอดฝาเคส ครับการถอดฝาเคสก็คือให้คลิกซ้ายที่ตัวเคสนะครับนักเรียน แล้วมันจะ auto เมนู remove ด้านล่างให้นักเรียนแล้วก็ ให้คลิก ค้างนะครับมันจะขึ้นน็อตสี่ตัวให้ถอดนะครับนักเรียน ถอดได้หมดทุกตัวเลยครับแล้วก็ ด้านอีกด้านนึงนะครับก็คือคลิกค้างเหมือนกันครับแล้วก็ถอดน็อตสองตัวนะครับ ขั้นตอนที่ห้าติดตั้งเมมบอร์ดลงในตัวเคสนะครับ ติดตั้งเมมบอร์ดในตัวเคสก็คือให้ไปที่ Install หมายเลขหนึ่งครับตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก เมมบอร์ดนะครับ จะมี ASRock อ่า สามารถคัดกรองได้ตรงนี้ครับ จะเลือกเมนบอร์ดตัวไหนตัวไหนครับ แล้วก็มีขนาดนะครับ แล้วก็ซ็อกเก็ต ส่วนยี่ห้อที่มีจะมี ASRock ASUS Cooling four ดี เอฟ แอล อี วี จี เอ Gigabyte แล้วก็ มอนิมอเตอร์นิสแล้ว เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ Ennis นะครับ ในนี้จะเลือกเป็นของ ASUS นะครับนักเรียน เราก็จะเอาตัว ASUS Prime X สอง สองเก้าเก้า ตัว Deluxe ไปนะครับอ่าไม่ใช่เปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่านักเรียน ASUS อาร์ โอ จี Magnus Formula X Formula นะครับ แล้วเราคลิกเลือกเมนบอร์ดแล้วจะขึ้นกรอบเขียวๆแบบนี้ให้เราคลิกค้างเพื่อติดตั้งเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปเพื่อติดเพื่อขันฐานรองเมนบอร์ดนะครับนักเรียนมีเก้าตัวครับขันให้หมดเลยครับ ก็คือคลิกค้างที่สีเหลืองๆนะครับ เพื่อในการเพื่อขันน็อตนะครับอ่าแล้วก็ขันน็อตยึดเมนบอร์ดไว้นะครับนักเรียนตอนนี้การติดตั้งเมนบอร์ดก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับขั้นตอนที่หกติดตั้ง ซี พี ยู ลงในซ็อกเก็ตนะครับ ตอนแรกครับนักเรียนต้องเปิดซ็อกเก็ตก่อนนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ไปที่ install นะครับเปิดซ็อกเก็ตก็มันจะอยู่หน้า remove แล้วก็ไปคลิกที่ซ็อกเก็ตแล้วมันมันจะเปิด auto ครับนักเรียนอ่าแล้วต่อไปก็ไปที่ install นะครับ แล้วก็เลือก ซี พี ยู ครับในที่นี้เราเลือกเมนบอร์ดตัวไหน ซี พี ยู มันจะล็อกไว้ให้ว่าสามารถเลือกตัวไหนได้บ้าง อย่างเช่นอย่างเช่น เอ เอ็ม ดี ครับ Ryzen มันไม่สามารถใส่ได้เพราะมันเป็น เอ เอ็ม โฟร์ ครับ ที่ใส่ได้จะเป็นจะเป็น Intel นะครับอ่าอย่างเช่น Intel ตัวนี้ครับ ไอ เจ็ด แปด แปดพันเจ็ดร้อย เค นะครับ Socket อ่า แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ เอ่อ Coffee Lake ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเอ่อ Kaby Lake จะใส่ไม่ได้นะครับนักเรียน ก็อันนี้ก็ใส่ไม่ได้ครับถ้าอันอันที่ขึ้นสีแดงแบบนี้จะใส่ไม่ได้ ใส่ได้อันที่ไม่ขึ้นนะครับนักเรียน ครูก็เลือกเป็น ไอ เจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย เค นะครับ ตัวนี้นะครับนักเรียน แล้วก็ คลิก ที่นี้คลิกที่ซ็อกเก็ตแล้วมันจะใส่เข้าเอง แล้วก็นักเรียนก็กดที่ซ็อกเก็ต เพื่อทำการปิดซ็อกเก็ตนะครับนักเรียน ขั้นตอนที่ เจ็ด ติดตั้ง Heatsink หรือพัดลมระบายความร้อนบนตัว ซี พี ยู นะครับ นักเรียน ไปที่ Install ครับ แล้วนักเรียนก็ต้องมาที่ Tool and Software ก่อนนะครับ เพื่อ ใส่ซิลิโคนลงบน ซี พี ยู นะครับนักเรียน แล้วก็ไปที่ Install ใหม่ แล้วก็ เลือก ซี พี ยู Cooling นะครับนักเรียน จะมีพัดลม Heatsink แบบปกติกับ ชุดน้ำครับนักเรียน ชุดน้ำแต่เป็นชุดน้ำแบบปิดนะครับนักเรียน Heatsink จะสามารถระบายความร้อน ไม่ได้ดีเท่ากับ ชุดน้ำนะครับ แต่ในที่นี้ครูจะเลือกเป็นชุด เป็น Heatsink นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนักเรียน Arctic Feed สามสิบสาม นะครับ Freezer สามสิบสาม eSport Edition นะครับ คลิกแล้วก็มาติดตั้งเลยครับนักเรียน มันจะให้เลือกว่าจะให้ลมออกทางไหนครับนักเรียน นักเรียนก็ต้องหมุนเลือกทิศทางลมให้ดีครับ แล้วก็ คลิกอีกทีเพื่อติดตั้งนะครับ อ่าเราจะมาต่อ ไฟเลี้ยงของ ตัวซิงค์กันเลยนะครับ อ่า ไปมาที่เคเบิลแล้วก็ ให้มาที่เคเบิลแล้วก็มันจะขึ้นวงกลมสีเหลืองๆนะครับนักเรียน ให้กด ค้างแล้วก็ให้ขึ้นอีกจุดนึงก็ให้กดค้างเพื่อต่อ สายไฟไฟเลี้ยงเข้ากับตัวซิงค์ ของ ซี พี ยู นะครับนักเรียน ขั้นตอนที่ แปด ติดตั้งแรมลงบนตัวช็อกเก็ตนะครับ ให้มาที่ Install นักเรียน แล้วเลือก Memory นะครับนักเรียน แรมนะครับถ้าตัวไหนที่ติดตั้งได้จะขึ้นปกติถ้าติดตัวไหนติดตั้งไม่ได้จะขึ้นตัวสีสีแดงนะครับนักเรียนครูจะเลือกตัวนี้ครับ Add Data Premier Series สี่กิกนะครับ หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับ ดี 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 อาร์ โฟร์ นะครับนักเรียน เมื่อคลิกไปแล้วก็ต้องมาเปิดช็อกเก็ตนะครับ เพื่อติดตั้งแรมเข้าไปได้นะครับนักเรียน แล้วก็มันจะปิด auto นะครับนักเรียน นี่ครูจะใส่ สองตัวครับนักเรียน อ่าสังเกตเห็นไหมเมื่อเมื่อกี้ครูเลือกตัวนี้ตัวนี้จะใส่ไม่ได้แล้ว เพราะมันถือว่าเป็นคนละเฮิร์ตกัน เราตัวจะใส่ไม่ได้ครับนักเรียนขั้นตอนที่เก้าติดตั้ง storage เข้ากับตัวตัวเคสนะครับ ก็คือติดตั้งหน่วยความจำนั่นเองครับนักเรียน ให้มาที่ install ครับนักเรียน แล้วก็ storage นะครับอ่าในที่นี้จะมี hard disk แล้วก็ เอส เอส ดี SATA ครับแบบ SATA ผู้หาไปอ่านี่ เอส เอส ดี แบบ SATA ครับ แล้วก็มี เอ็ม ดอท ทู ด้วยนะครับนักเรียนอ่าแบบนี้ เอ็ม ดอท ทู ในที่นี้ครูจะเลือกเป็นอ่า เอ็ม ดอท ทู นะอ่านะครับนักเรียน ของ Kingston นะครับห้าร้อยกิกนะครับนักเรียน ก็ให้ถอดตัวฝาปิดนี้ตัวฝาปิดอ่าของ เอ็ม ดอท ทู ครับ แล้วก็ติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู เข้าไปครับ แล้วก็ขันน็อตรองตัว เอ็ม ดอท ทู แล้วก็ขันน็อตยึด เอ็ม ดอท ทู นะครับ แล้วก็ปิดฝา heatsink ของ เอ็ม ดอท ทู นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะติดตั้งฮาร์ดดิสก์ธรรมดาด้วยครับ เอส เอส ดี ของ Seagate นะครับ ก็หนึ่งเทเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จะติดตั้งอยู่ด้านด้านด้านหลังของเครื่องนะครับนักเรียนนี่จะเป็นตัวนี้ติดตั้งก็ดึงออกมาครับนักเรียนออกมาแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมครับ ขั้นตอนที่สิบติดตั้ง power supply เข้ากับตัวเคสนะครับ ให้มาที่ install เหมือนเดิมครับนักเรียน แล้วก็มาที่ power supply หรือแหล่งจะ แหล่งจ่ายไฟของคอมพิวเตอร์นั่นเองครับนักเรียน มี หกร้อยห้าสิบ วัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ มันแต่เป็นคนละยี่ห้อนะครับ เป็นคนละรุ่นกันแต่เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับนักเรียน มีให้เลือกหลายรุ่นมากเลยครับนักเรียน ในที่นี้ ครูจะเลือกเป็นของ cooler นะครับนักเรียนก็คืออันนี้ จะเลือกเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับโกนะครับตอนนี้ครับนักเรียน คลิกไปแล้วก็หันเครื่องมาแล้วก็ ใส่ด้านล่างนี้ครับนักเรียน แล้วก็ ขันน็อตยึดนะครับนักเรียน แล้วก็ต่อ สาย เคเบิลเข้ากับ สายสายไฟจาก power supply เข้ากับตัวเมนบอร์ดนะครับนักเรียน อันนี้จะเป็นสายไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็อีกจุดนึงนะครับนักเรียน แล้วก็ต่อ สายไฟเลี้ยงเข้ากับตัวฮาร์ดดิสก์ด้วยครับแล้วก็ต่อสาย SATA เข้ากับตัว เมนบอร์ดนะครับแล้วก็ ตัวพัดลมนะครับต่อเข้ากับตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ปุ่ม power ของเคสด้วยครับต่อเข้ากับเมนบอร์ดนะครับ ขั้นตอนที่สิบเอ็ดติดตั้ง Display Card เข้ากับ ซ็อกเก็ตนะครับให้มาที่ Install เหมือนเดิมครับนักเรียนแล้วก็ ไปที่ Graphic Card หรือการ์ดจอนั่นเองครับนักเรียน ในจอนี้จะมี เอ เอ็ม ดี แล้วก็ ASRock เอ็ม เอส ไอ Gigabyte ASUS มีหมดเลยครับนักเรียน อันนี้ครูจะเลือกเป็นอ่า ASUS ASUS หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ที ไอ นักเรียนครูขอหาสักแป๊บนะครับนักเรียน ถ้าหาไม่เจอก็กด นี้ก็ได้ครับกดคัดกรองว่าจะเอา ตัวไหนนักเรียน แล้วก็หา จี ที เอ็กซ์ ที่ หนึ่งพัน นะครับนักเรียน อ่า ขึ้นมาให้ แต่ทีนี้ครูจะเลือกเป็น ของ ASUS ก็เราก็ไปคลิกแบรนด์ เอาของ ASUS ขึ้นต่ำสุดแค่อ้าว ตัวนี้ครับหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ โอ ซี Edition นะติดตั้งตัวนี้ก็ได้ครับนักเรียนหรือว่านักเรียนจะเอาตัวที่ ตัวที่ นอกเหนือจากนี้ก็ได้นักเรียนนักเรียนก็เลือกตามใจนักเรียนเลยครับครูก็จะเลือกตัวพัดลมที่มีสองตัวนะครับ ก็จะใช้เป็น ASRock Phantom Gaming อันนี้แทนนะครับนักเรียนแปดกิกนะครับ อ่าเราต้องถอดตัว ถ้าติดตั้งการ์ดจอเราต้องถอดตัว ด้านหลังออกก่อนนะครับนักเรียน ก็คือตัว ช่องระบายอากาศด้านหลังนะครับถอดนะครับ แล้วก็ตะแกรงในสองอันนะครับนักเรียน แล้วก็ เลือกการ์ดจอแล้วก็ มาใส่ใหม่ครูจะเลือกตัวเดิมตัวนี้นะครับที่ครูบอกเมื่อกี้ครับ อ้าวครูถอดผิดอันครูต้องมาถอดตัวนี้อีกตัว ครูถอดผิดช่องนะครับ อ่าแล้วก็ติดตั้งอืม แล้วก็ ติดตั้งอ่าแล้วก็ใส่ตัวตะแกรงเหมือนเดิมนะครับใส่กลับที่เดิมครับ อันที่ถอดผิดแล้วก็ ตัวล็อกตัวนี้ได้ครับล็อกตัวตะแกรงครับ เอาขันน็อตยึดตัวการ์ดจอด้วยครับ อ่าทีนี้ก็ต่อสายไฟเลี้ยง การ์ดจอเข้ากับตัว power supply นะครับ อ่าเท่านี้จะเป็นการประกอบคอมเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการ ทดสอบ ขั้นตอนที่สองทดสอบว่าเครื่องเปิดติดไหมครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบกันนะว่าเครื่องเปิดติดไหมที่เราประกอบนะครับ เราก็ ต่อ สายเมาส์ต่อสาย power ต่อสายจอนะครับเข้ากับ เครื่องที่เราประกอบเมื่อกี้นะครับนักเรียน แล้วก็เรากดตัวปุ่ม power ครับติดจะติดไหมครับนักเรียน อ่า เราเพื่อกด อี เอส ซี ออกได้ครับแล้วก็เรามาแลที่จอคอมคลิกที่จอ อ่าอันนี้คือเครื่องติดปกติครับ error no โอ เอส found นะครับก็คือเราไม่ได้ติดตั้ง ระบบบริการลงในเครื่องนี้ทีก็คือเครื่องเปิดติดประกอบเสร็จถูกเสร็จทุกอย่างนะครับนักเรียน ทีนี้เราก็มาปิดเครื่องนะครับ กดตัวนี้ซ้ำอีกรอบครับก็คือเพื่อการปิดเครื่องครับอืมเครื่องก็จะปิดนะครับนักเรียน ขั้นตอนที่สามปิดฝาเคสนะครับ ที่เราจะมาปิดฝาเคสกันนักเรียนเพื่อให้การประกอบคอมเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เลือก มาที่ Install ครับแล้วก็ พี ซี Part นะครับเลือก Side Panel นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นกรอบเขียวๆให้นักเรียนกดคลิกค้างแล้วก็จะขึ้นแบบ นี้จะขึ้นน็อตให้แล้วนักเรียนก็ขันน็อต ปิดเพื่อปิด ฝาเคสด้านด้านหน้าครับแล้วก็ กด Install แล้วก็ Panel แล้วก็ Side แล้วก็ปิดเหมือนเดิมครับนักเรียน แล้วก็ขันน็อตยึดนะครับ อ่า ตอนนี้การประกอบคอมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับนักเรียน ขั้นตอนที่สี่ปิดโปรแกรม พี ซี Building Simulator นะครับ ขั้นตอนการปิด Building พี ซี Simulator ให้กด อี เอส ซี ออกจากหน้านี้อ่าให้มาอยู่หน้านี้ แล้วก็กด เอส ซี อีกอีกทีนะครับก็คือปุ่มที่อยู่ขวาบนสุดซ้ายบนซ้ายบนสุดของคีย์บอร์ดครับ อี เอส ซี อ่าแล้วขึ้นหน้าต่างนี้มาให้นักเรียนกด next game ตรงนี้ครับเพื่อออกจากเกมครับนักเรียน อ่าเพียงเท่านี้ก็ออกจากเกมได้แล้วครับนักเรียน ครับคลาสของครูขอจบเพียงเท่านี้ครับ